That's all I'll be alright. That's why you take me back. That's the price I must pay. I'm gonna leave you, nothing to take anymore. That's all I'll be alright. That's why you take me back. That's the price I must pay. I scatter death with the burning but frame. We
ผมว่าเนี่ยเราไปบุกเมืองกันไหม
เดี๋ยวขอจะค้าให้มันเสร็จแล้วแหละ
ตอนนี้ผม
มาสักหลายๆลูก
เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว อ้าว กดผิด
ครับมาประมาณ100 กว่าลูกอะ ลูกธนูหนึ่งลูกธนู
ครับอะไรครับ อ๋อ
ลูกธนูหนึ่งหนึ่งนัดหนึ่งตัวน่ะ ซอมบี้อะสุดยอดเลย
โอเคครับ
เผลอๆยิงทะลุเลยนะ ต้องไปหาเซิร์ฟเวอร์อู้ซอมบี้เต็มเลย
เนี่ยมันเป็นเกือบทุกเกมครับ อ้าว
เรียบร้อย เอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไปแล้ว เอายาก่อน ยา นี่ เอาแท้งที่บ้านเราแท้งอะไรใหญ่อย่างเงี้ย มีน้ำหนักน้ำมันได้นะ
อ๋อดูดน้ำมันได้
แล้วก็มี บ่อใช่แล้วก็มีบ่อน้ำด้วย
ผมจะชงฉางแล้วนะพร้อมยังครับ
เอาเลยเต็มที่
เต็มที่ใช่ไหมครับ อ้าว
ดีก็มาเต็มหลอกเลยอย่าใช้ปืนเลย
อ้าวกระสุนหมด อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลัง ใช้ลูกธนูดีกว่าไหม โอ้ สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
แต่อินฟราเรดละ อ่ะมาค้นของที่นี่กันดีกว่า
ผมไม่มีอินฟราเรดนะ แม่
ไม่เอาอ่ะ
ระเบิดน้อยนาอ้าว
เก็บมาแล้ว
ข้างใต้มีของด้วย
ไวครับไว ไปนี่เดี๋ยวผมมาดูวิธีลงบันไดนี่ดูมาดูเดี๋ยวขอขึ้นไปหาของก่อนลงบันไดขั้นเทพ ไม่รู้มีใครทำเปล่า
เนี่ยครับ
เจอไฟฉายด้วย
อุ้ยไฟฉาย
นี่นะปากกระบอกปืนไฟฉาย
มันเป็นไฟฉายแบบไหนครับ
ติดปากกระบอกปืนแบบธนูแบบเงี้ยธนูแบบธนูเลย อย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้
เอาป่ะเอาป่ะ
มีกี่อันครับ
โอ้ยที่บ้านมีเต็มเลยแต่ว่า มันรู้สึกว่าคนค้นมาหมดแล้ว
แต่ว่าลืมเอามา อ๋อเอามา
เพิ่งเจอเมื่อกี้เลย
ผม สดๆร้อนๆกี่อันครับ
อันเดียวเอ้ยถือว่าจะใส่ไม่ได้นะใส่ลูกซองไม่ได้ต้องใส่แบบ
เอ้า
ธนูปืนกล
ผมไม่รู้
เคยเจอนะฮะไอเก็บเสียงอ่ะอันเดียวที่เคยเจอ
เนี่ยแล้ว
ก็ใส่กับปืนกล
กดใช้ไฟกดอะไรครับ
กด F
กด F อ้าว อันนี้มัน suppressor หรืออะไรครับเนี่ย เอ้า
อ่ะ
กด F กด
เอาเหรอเอาอ๋อเอาเหรอเอาเหรออ๋ออันนี้ตากระบอกปืน กันติดเองไม่มีแสงว่ะยิงจะไม่มีแสงว่ะใช่ป่ะเรายิงดิ
เออ เออใช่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 
โอเคนั่นแหละนั่นแหละ แล้วเราก็ดูผิด
มีอะไรอะกล้องส่องทางไกลอะไม่ได้ใช้
ไม่ใช้ปกติก็ไม่ค่อยใช้ใช้ปืนเล็งเอาดีกว่า
อืม
เล็งไกลๆ
ทุกทีผมก็ไม่เคยใช้นะเวลาเล่นคนเดียวกันท
<coughs> มาให้นี่อยากได้ของแต่งปืนขึ้นหอเลยหอเต็มนี่ MRE
ำเสียงคุ้นๆนะ
คือแบบว่า ซอมบี้
ทำไมแมกนัมในเกมนี้มันไม่ค่อยแรงเลยครับ
ยิงหัวไง
ยิงหัวต้องสองนัด
ตายแน่นอน หรอ
ใช่
ทหารไงทหารมันอึดว่ะ ต้องอัพ marksman ให้เต็ม
อ๋อ
อัพขั้นแรกก็น่าจะตายมั้ง
เอ๊ะเดี๋ยวดู skill ก่อน
นี้เหลือ marksman อีกช่องเดียวก็เต็มแล้ว
อื ม ผมมันเต็มทั้งหมดกี่ช่องครับ
marksman เหรอ
อือฮึ
แมนเท่าไหร่วะ6 ช่อง
หกช่องงั้นผมก็เหลืออีกช่องหนึ่งอะ
ใช่ปะ เออเหมือนกันเลย ทุก skill เต็มหมดแล้วอะเหลือแค่ไอ้ข้างบน marksman กับ marksman แค่นั้นแหละ มีอะไรอีก ปาระเบิดเล่นดีกว่าปาระเบิดไม่ค่อยได้ใช้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้บุกเมืองครับระเบิด
ซอมบี้ ไปเอาแบบว่ายิง magnum เรียกซอมบี้
โอ้ย โอ้ยตกใจ
พูดถึงบุกเมืองมันมีเมืองนึงอ่ะมีหออาหารอยู่เดี๋ยวไปยิงปืนเรียกซอมบี้ให้วิ่งมาแล้วก็ปาระเบิดใส่ดีกว่า
อ๋อเดี๋ยว
เอาป่ะ
ผมจะใส่ใบไออะไรนะเบเล่หรือหมวกดี
เล่ เป็นผมใส่ไออินฟราเรด
มันจะมีหมวกที่ผมใส่กับเบเล่ไง
หมวกที่ใส่คืออะไรอ่ะ
หมวกอะไรก็ไม่รู้
เล่ดีกว่าไหมเท่กว่า
หมวก Desert อะไรเนี่ย helmet
Desert เออนั่นแหละ อ้าวจะระเบิดลูกแล้ว
ใช้ Barrett ดีกว่าเท่เอ้ยไม่ใช่ใช้เบเล่เอออ่า
บาเลต
พูดผิดพูดผิด รู้สึกแต่ละคนหายไปไหนกันหมด
อยู่ตรงทางเข้าอ่ะ
ซอมบี้หายไปไหนหมด
อ๋อเก็บหมดแล้ว
ไม่น่าเสียดาย
นี่เมืองข้างหน้าเนี่ยนี่แหละสุดยอดแล้วซอมบี้ยิงนัดเดียวซอมบี้มาเต็มเมืองเลย อ้าวเจอกระเป๋าใหญ่
โอ้โห
กลับบ้าน
มีเกาะด้วย อันนี้ถังน้ำมันใช่ไหมครับ สำรวจหมดแล้วเนาะ
แล้ว
อ้าว เมื่อกี้มันเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อ๋อเนี่ยเจอละ Switch Max
อ๋อปืนกระสุนปืนพก
Swift
แม็กเป็นพก
ใช่ Max Swift
เติมน้ำมันซะหน่อยดีกว่า
อะไรอะ อะไรอะ ใช่อะไรได้อ๋ออันนี้อะไรเนี่ยอ๋อไอ้นี่ไอ้กำบังกำบัง
บังเกอร์นะ
อ่าฮะอ่าฮะบังเกอร์บังเกอร์
โอ้โหนี่ sport car มันแรง
<laughs> รถมันแรงอ่ะ
เฮ้ยเล่เลยเฟียวเฟียว เฮ้ยแรงจริงฮะมีตอนแรกเจอมา2 คันระเบิดทั้ง2 คันเลย ไอ้คันแรกตกลงน้ำมั้งมีคนเอาขับ player ในเซิร์ฟเอามาขับเล่นตกน้ำไอ้คนนึงก็ขับไปชนระเบิด sport car หาย2 คันเลยสักพักเจอมา3 คันเลยเอามาเก็บไว้ไม่ให้ใคร ไว้ community
แอะมาถึงเมืองแล้ว โอ้โอ้ อ้าว อ้าว what สวัสดีครับ อ้าว หลุดครับหลุดหลุด อะไรสักอย่างเนี่ยผมอะ
เอา bandage สองเอา
ฮะ
bandage สองอันมา craft รวมกัน
เมื่อกี้ผมหลุดผมก็ไม่รู้
มันจะกลายเป็นว่า
เน็ต ผมกะว่าจะเอ้ย อ้าว
เฮ้ย
ลืม
น้ำส้มเสีย
นม นมเน่านมเสีย วิธีแก้ยังไงอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะ
ไม่มีวิธีแก้นะ
มีนะ
นี่เหรอ
มีแต่น้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้นี่เจออาหาร
นี่ผมจะลงพักด้วย
เดี๋ยวธนูแล้วก็เปิดไฟฉายดีกว่าเปิดอินฟราเรดแล้วมันยังไงยังไงก็ไม่รู้ เอากล่องกระสุน
เนี่ยผมอยากรู้ว่ากล่องนี้มันทำอะไรได้เนี่ย เชื่อมเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
กล่องไหน อ๋อไว้เติมกระสุนแมกนัมไง
อ๋อ
เอากระสุนเอาแม็กของแมกนัมมาใส่กับครับมาครับรวมกันไง
เอาแล้วแม็กผมหายไปไหนเนี่ย
เติมไปไหนอ่ะมันจะตกตามพื้นอ่ะถ้ากด เติมกระสุน
อ้าว จิบหาย
เก็บนี่ทีละตัวเลย
จิบหาย
หา
แม็กหาย อ้าว
โอ้ my god
มันหายไปไหนก็ไม่รู้ กดตัวทีเอาดึงแม็กออกดีกว่าง่ายดีแล้วก็คราฟใช่ไหมครับผมรู้เคยทำอยู่
ใช่
เอาแม็ก
ดูพี่เบิร์ดเขาทำ มิโครชั่น ก็เลยรู้
เนี่ยเจอแล้วแม็ก คราฟก่อน แมปแมปโอ้โหเสียงมันกระหึ่มเหลือเกิน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอเค
อ๋อเสียงจัน ปัง
เสียงอะไรเนี่ยตกใจ
ปังไม่ตาย
คุณยิงอะไร
ครับ ชอบแบบเวลาเจอปืนที่มัน drop ตามพื้นอ่ะชอบเอามายิงเล่น ล้าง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 
เฮ้ย เกือบไปแล้ว
เฮ้ยไม่โดน
ผมว่าใช้ปืนเนี่ยกระสุนจะหมดแล้วมั้งเนี่ยผมว่า
ยิงซอมบี้
นี่ไงเจออะไรเนี่ย ไอ้ กล่องนี้ทำอะไรได้ครับบอกหน่อย
เอา
แหม
ไหนครับชื่อตัวอะไรครับ M หรือ S
ตัวนี้ครับกล่องแดงตัว
หรือว่าตัว C
S
S เหรอไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าต้องหา
กล่องแดงเนี่ยกล่องนี้กล่องนี้
ต้องลองไปสำรวจ ล้าง
เกือบไปแล้ว ให้คุณไปเมื่อกี้เนี่ย
ก็ เก็บไว้เก็บไปละเก็บไปละเดี๋ยวเขาเข้าเอาเข้าที่คลังที่บ้านหน่อย
ยิงระยะอ้าวลืมใส่แม็ก อ้าว
ไม่ตายไอ้ตัวนั้นไม่ตายอ่ะ
จัดการให้ครับ
กลับไปแล้ว โอ้โหลูกธนูบอกว่าใช้คุ้มอยู่แล้วมั้งดีกว่าปืนอีก ถ้าใช้ได้ดีนะยิงเก็บเสียง
หนังสัตว์นี่ทำอะไรได้ครับหนังสัตว์
นี่ หนังสัตว์เอาทำชุดได้แต่ว่าไม่ใช้
เราไม่ได้ใช้เนาะ drop ไป
เอาหนังสัตว์อ่ะ4 อันอ่ะมาคราฟชุดได้ชุดหนึ่งพอคราฟคืนอ่ะหนังสัตว์ได้หนังสัตว์คืนอันเดียว <laughs> เนื้อเก็บไว้เอาไปคราฟเอา
ผมเก็บคาร์ดแจ็คไว้ด้วยเอาไปซ่อมลงซ่อมรถไง
ไปย่าง คาแจ็คเอาไว้เด้งรถเวลารถพลิกคว่ำเลยครับ
อ๋อใช่ใช่ มีเลื่อย
เป็นจูสบ็อก
มีแฉลง มี
นี่
Energy Drink
เออนี่ที่ดีนี่เลย
Potato
ให้เดไอแลนด์ป่ะ เดไอแลนด์ไหม
ใช่เหรอ
นี่ที่ดี ไอ้เรื่องคน
ผมกินเข้าไปปุ๊บน้ำมันลดลงแต่รู้สึกทำไมซอมบี้มันเพิ่ม
น้ำ
ผมชอบปืนนี้อ่ะ มันยิงแล้ว ยิงแบบ อ้าว
หายกันนะ
โอ้ย เกือบไปแล้ว กระสุนหมดแล้ว
เดี๋ยวมีไกลๆก็ยิงเลยนี่ลูกธนูเนี่ย
กล่องแดงไม่รู้ทำอะไรเก็บไว้ เฮ้ยเจอ
ตรงไหน
กระสุนลูกซอง2 นัด
เอาใส่คลังที่บ้านอ่ะพวกกล่องกระสุนทั้งหลายเนี่ย เอามารวมๆไว้ เดี๋ยวก็เยอะเองไอ้นี่บลักช็อตที่มีแต่ถึงวันนั้นอ่ะก็ลองดองไว้แล้วอ่ะใช้ลูกธนูก่อนใช้ของอาวุธพิชิต พอยังอยู่ก็รู้สึกอยากผ่านลูกปืนเข้ามาก็หยิบมาแล้วก็ยิงซอมบี้ หายทหาร
ผมว่าเนี่ย เราเอ้ย อันนี้อะไรอะ บอนโจ
รีบฮะ ฟัง
กระเป๋า ทราเวล กระเป๋าเดินทาง ไง
เดี๋ยวจะครบละเดี๋ยวจะ mark แมนจะครบละเฮ้ย buckshot นี่มาเอาดิ
บัคช็อต โอ้โห
ห้าลูกเลย เก็บผ้า
บัคช็อต
ไม่ทำเศษผ้า
เก็บ
เดี๋ยวไปทำเศษผ้าวันนี้ดีกว่าเก็บไป
ผ้าเก็บผ้า เสื้อไม่ใช้
เอาเสื้อก็เก็บเสื้อมาฉีกอ่ะเอามาฉีกได้ เอามาคราฟใส่ช่องคราฟก็จะได้เศษผ้ามาทำแบนเดจเฮ้ยเครื่องปั่นไฟ
กางเกงได้ไหมครับ กางเกงอ๋อกางเกงก็ทำได้โอ้โห
เองก็ได้ เลย ได้หมดเลย
งั้นเก็บเสื้อครับ เก็บเสื้อ
มาฉีกกันมาฉีกกันตอนนี้ของเต็มหมดแล้ว เต็มเพราะลูกธนูที่เก็บที่คราฟมา
แล้วก็คราฟ
ทิ้งอะไรดีวะ
โอเค
จะทิ้งทั้งอย่างเลยอะ
รถมันแรงอยู่ไหนอะ
เอาจะเอา work light อ่ะ
โอ้โห
ทิ้ง เทปก็ได้เทปทำ เก็บเอ้ยเทปมันก็ได้
ตรงนี้บ้านคนเต็มเลย ผมมาสำรวจนิดนึงเนี่ยฮะ
ไม่โดน
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน อันนี้อะไรอ่ะ
สามเลย
เฮ้ย โอ้โหตกใจ
โอ้โหเลือดสาดเลย <laughs> มองจากนอกบ้านเห็นเลือดสาดเลยตอนซอมบี้ตีหิน
ไอ้สีแดงนี่ทำอะไรได้ครับเนี่ยอยากรู้มากเลยครับ
อันไหนอะ
ได้กล่องแดงไงครับ
เอามาดิ
ที่คุณก็มีไม่ใช่เหรอกล่องแดงแดง
เอาไปเลย มันน่ากระสุนลูกซองมั้ง
แต่ว่ามันทำยังไงเท่านั้นแหละ นั่นสิ
ลูกซองเราไม่มีแม็กใช่ไหมล่ะ มันจะมีเคยเห็นไหมมันเป็นปอกอะปอกลูกซองอะตามตรงพื้นสีฟ้า ไม่ใช่ลูกอันนั้นมันลูกซอง มันมีแบบลูกสีฟ้าลูกกระบอกเล็กก็มีนะ
อ๋อ ตอนนี้ผมเจอแหล่งมั่วสุมซอมบี้
คาดว่าน่าจะเอาปอกมาใส่
คาดว่าใช่ไหมครับ
คาดว่า
อันนี้อาจจะเอาปอกมาใส่ผมคิดว่าอาจจะเอานินปืนมาใส่ ถ้ามันมีนะ
เอาเนี่ยก็เอาอันที่เรากล่องเราคือ
อะไรสักอย่างที่เราคิดนี่แหละ
ปืนสีแดง
โอ้ย ให้ตายเหอะ
โรบิน โรบินเดอะเรดิโอ
เกือบจะตายแล้วนิดเดียว พันแผล
ไฟแอคแรงแรงเอา แอคธรรมดานะไฟแอคอะ นี่อยากเจอไฟแอคอะไรเอาป่ะ
ไฟแอคเหรอ
อยู่ที่สถานีดับเพลิง
ผมไม่รู้นะ ตอนแรกผมคิดว่าแอคธรรมดามันแรงกว่า
ไฟแอคแรงกว่า โอ้สว่างแล้วเว้ยจากมืด
ใช้เลื่อยตัดไม้ได้ไหมครับเนี่ย
กลับบ้านเก็บของเนี่ย ได้เรื่อยเรื่อยเรื่อยแบบเรื่อยแบบเรื่อย hand ไอ hand saw หรือว่า
เลื่อยธรรมดาเนี่ยแหละครับ
อ๋อ saw
ใช่ครับ ใช่
chainsaw ไปเรื่อยฟ้า ตัดเร็วตัดเร็วมีอันหนึ่งอ่ะลืมเก็บที่บ้านพกมาอันหนึ่ง หนักกระเป๋ามากเลย
ทำไมมันตัดยากเหลือเกิน
ผมค้างไว้เลยเดี๋ยวก็แตก อยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ตรง หาดทราย สวยอันสวยสดงดงาม
ตายอ๋อตรงนี้นะเฮ้ย
ผมกำลังจะเข้าไปข้าง ใน
เออ แล้วดูแรงกว่าปืนแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกว่ายิงหัวพวกทหารนั่นเดียวตายเลย พวก assault rifle ยิงหัวเดียวไม่ตายนะพวกทหารเนี่ย แต่ถ้าอัพเต็มก็คงตายแหละ
เก็บเสื้อ เสียงรถแถวนี้
พร้อมกลับบ้านหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ โอเค
อยู่ตรง RIP อะตรงหลุมศพนะครับ
ตรงไหนครับสีส้มๆ
ไอหลุมศพอะหลุมศพ
ตอนนี้ผมอยู่ตรงสถานีรถไฟเนี่ยตรงไฟแอคเนี่ยที่คุณบอก
แล้วตอนนี้อยู่ไหน อ๋อ
ไอสถานีไอเนี่ย
สถานีดับเพลิง
ดับเพลิง
สถานีรถไฟ
เอาน้ำรถไฟไงน้ำรถไฟ
ยอ
รถมันแรงครับต้องเข้าใจ โอเค
แต่ก็เดี๋ยวก็ค้างแล้วแรงอ่ะ <laughs> โอ้โหเกมนี้กราฟิกระบบยังไม่ค่อยดีนี่คือระบบกราฟิกเขาครับขับขึ้นเขาได้สบาย ไม่ว่าเราคุณจะกากแค่ไหนขับขึ้นเขาไปเลยครับ ทางลัด สุดยอดเฮ้ยกวางกวาง กวาง
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาล่าเนื้อดีกว่า
กวางน่ารักจุงเบย
เอาเนื้อไปย่าง ไม่ค่อยอยากอะไรละเก็บพืชผัก ยิงเลยยิงเลย เออไม่ตาย ยิงหัว เฮ้ยมันหลบ
โอเคเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง โอ้ย หึ
เฮ้ยเมื่อกี้ยิงกวางไม่ตายอ่ะ
ธนูยิงกวางตายได้เหรอ
ตายตายต้องยิงหัว กลับบ้าน
เดี๋ยวไหนเอ่ยกวาง หนังสัตว์ไม่ค่อยได้ทำอะไรมั้ง
ไม่ใช้ไม่ใช้เฮ้ยรู้สึกว่าธนูยิงซอมบี้
ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยไอ้หลอดไอ้เนี่ยมัน 78% แล้วครับ
ไอ้นี่ป่ะติดเชื้อป่ะ
ติดเชื้อครับติดเชื้อ
เอาวิตามินมากินเลย2 อันเอาไป เดี๋ยวจะบอกให้ที่บ้านที่ค่ายนี่มียาเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นมอร์ฟีน
ผมเห็นแล้วครับ
มีอะไร แต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือผมกักไว้กักไอ้ไม่ได้คลิปกับบัตรแบ็คไว้ในคลังล็อกของผมเองล็อกกักไว้เลยบอกว่าไม่ให้ใครใช้
น้ำ 80%
งั้นกลับบ้านดีกว่าละ
โอเคครับเอากระสุนด้วย
เดี๋ยวเอาลูกธนูมาเก็บหน่อยถึงมันจะเยอะ ถึงไม่ได้เก็บ เอากระเป๋ามาเก็บกระเป๋าเก็บมา
ผม อืม
กระเป๋าใหญ่
ผมว่าคุณอุปกรณ์จะเยอะเกินไปแล้วเนี่ย
โอ้ยสุดๆนะครับคือแบบว่าต้องรีบผ่านอ่ะ กล่องเก็บไม่พออ่ะเอาจริงโอ้ยฟันขึ้นก่อนเอาฟันขึ้นมาก่อนโอ้ย
อ้าว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขี่ไป
มันบางทางผมไม่เห็น ซ่อมได้ครับอะไรอะไรก็ซ่อมได้
ซ่อมได้ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวคิดว่าจะเอากล่องย้ายขึ้นไปชั้น2ของบ้านแล้วก็ตีชั้นล่างออกให้หมด มันจะลอยฟ้า ตอนนั้นเคยเห็นซอมบี้มันตีไปครึ่งบ้านอ่ะบ้านแม่งลอยอ่ะ ก็เอ้ยน่าลองน่าลอง
อ้าว มันจะดีแล้วครับ
แล้วก็ซอมบี้ก็ไม่สามารถตีบนบ้านมันได้แล้วไงก็สบายก็มันจะตีก็ตีแค่บันไดอ่ะ
ลงลง ลงไม่ลงให้เหรอ
เซิร์ฟค้างนะฮะ
อ้าว
รอไปอ้าวเฮ้ย
อ้าวลงมาแล้วลงมาแล้ว
ซอมบี้
อ้าว โอ้ยตกใจ
ไฟมีไฟ
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนกระตุกกระตุกกระตุก
เดี๋ยวเอากล่องกระสุนไปเก็บในบ้าน
โอ้ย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  ถึงแม้ภาพมันยังกากยังไงนะผมก็ว่า มันก็ยังมีความรุนแรงอยู่ดีอะดูดิ
<laughs>
โอ้โห
ที่สุด ตอนนี้เดี๋ยวรอเฮ้ยโอ้โห มันเยอะไง
อะไรครับ
เลือด
ไม่ต้องแปลกใจครับไม่ต้องแปลกใจ
เดี๋ยวเอา เครื่องปั่นไฟเก็บ เครื่องปั่นไฟมี3 อันแล้วสบายแล้ว เอาเนื้อไหมสนใจเนื้อไหมเนื้อหมูเนื้อกวาง
แล้วทำไมผมกดเข้าไอ้นี่ไม่ได้
เอาเนื้อหมูเนื้อกวางนี่ครับ
เอฟเฟกต์มันตะการตาเหลือเกิน
มีเอาเนื้อหมูเนื้อกวาง
เอาเนื้ออะไรก็ได้ครับ
เอาไป2 ชิ้น นี่อยู่นี่
โอเคครับ คือผมว่าเนี่ยนะ โอ้ยมีเนื้อ2อันเลย
ว่า
ผมว่าเนี่ยนะ น้ำเนี่ยมันช่างหายากซะเหลือเกิน
หนึ่งไม่ตักขอบบ่อนะ
นะ ขอบอก ใช้ได้ตักเหรอครับ แคนทีน กินน้ำแป๊บ รสชาติดูดดื่ม โอ้โห กิน painkiller ผมว่ามันรู้สึก อ้าว หายไปไหนเนี่ย
โอ้นี่แล้วโอ้นี่ เอาเสื้อทหารไม่ใส่ดีกว่าไหม
เสื้อทหาร
มีป่ะอะไรเนี่ยหา
รู้สึกช่องมันจะไม่พอนะครับเนี่ยโอ้โห
เนี่ยเสื้อทหารอยู่นี่เสื้อทหาร
มี night vision ด้วย ใส่แป๊บ โอ้โห แล้วมันถอดยังไงเนี่ย
ได้
มันถอดยังไงครับ
มันก็ไม่เห็นเท้าคนเลย
กดตัว F กดตัว F ก็ยกเลิกไม่ได้ ผมใส่เบเล่เหมือนเดิมเลยว่ะ อ๋อเจอละชุดทหาร เราชุดนี้มาฉีก แหม ฉีกสองอันไม่ได้ โอเคนะว่าคุ้มค่า โอ้ย โอ้ย โอเคครับ แล้วก็เล่นกันมานานนะฮะก็ต้องขอจบ
ฮะ
คลิป เอ้ยเดี๋ยว ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ฝาก โอ้ย แง่ <laughs> โอ้ยฮาวะ โอเคพอ